สวัสดีครับมาพบกับช่อง P Sport อีกครั้งหนึ่งนะครับจากการรายงานของ
กีฬา
ของประเทศเวียดนามนะครับได้นำเสนอเรื่องราวความวุ่นวายของนักกีฬาวอลเลย์บอลสาวเวียดนามอย่างที่ทราบกันดีนะครับว่าตอนนี้ทีมวอลเลย์บอลเวียดนามนะครับก็ได้เดินทางเข้ามาเก็บตัวที่ประเทศไทยก่อนเข้าร่วมการแข่งขันรายการ
ทัพ ก็คือ
AVC Cup ที่ประเทศฟิลิปปินส์ก็เกิดเรื่องราววุ่นๆในทีมชาติซะแล้วนะครับเมื่อจู่ๆ
Bích Tuyền.
ผู้เล่นตัวเก่งเลยนะครับได้ถอนชื่อจากชุด AVC Cup เป็นที่เรียบร้อยแล้วเนื่องจากอาการบาดเจ็บของคู่หูก็คือนินบินดักโคนะครับที่ถอนตัวเพื่อรักษาอาการบาดเจ็บนะครับอยู่ที่ประเทศเวียดนามก็เลยไม่สามารถเข้าร่วมการแข่งขันครั้งนี้ได้แล้วการฝึกซ้อมที่ประเทศไทยนะครับก็ยังไม่มีเล่นตัวเก่งอีกคนหนึ่งก็คือทรานทุยนะครับเนื่องจากเธอต้องย้ายสโมสรนะครับจากวีลีกเนี่ยไปเล่นที่ฟิลิปปินส์ก็เลยจะไปรอเพื่อนๆที่ฟิลิปปินส์เลยล่าสุดทีมวอลเลย์บอลสาวเวียดนามก็ได้ส่งรายชื่อ 14 ผู้เล่นที่จะ
ผู้ จะ ก็ 10
ลงทำการแข่งขันในรายการนี้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับตอนนี้ก็เลยทำให้ทีมวอลเลย์บอลหญิงเวียดนามเนี่ยวุ่นวายพอสมควรเลยก็ต้องให้กำลังใจกันด้วยนะครับและติดตามผลงานของ
ทีม ทัพ
นักกีฬาสาวเวียดนามว่าจะทำผลงานได้ดีขนาดไหนนะครับใครมีอะไรคอมเมนต์นะครับก็สามารถคอมเมนต์ใต้คลิปได้เลยขอบคุณที่รับชมรับฟังไว้เจอกันคลิปหน้าครับวันนี้สวัสดีครับ
ดู